สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูนุ้ยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ชุมชนของฉัน เรื่องที่สามนะคะ โบสถ์วัดและมัสยิดนะคะ เราไปดูกันเลยนะคะ เด็กๆว่าโบสถ์วัดมัสยิดเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ ภาพแรกนะคะคือภาพของโบสถ์นะคะ ภาพต่อมาก็จะเป็นวัดนะคะ และภาพต่อมาก็คือมัสยิดนะคะ ทั้งสามอย่างนะคะ เป็นศาสนาในประเทศไทยของเรานะคะ เด็กๆ ส่วนใหญ่นะคะ เราจะนับถือศาสนานะคะ ก็คือศาสสามศาสนาหลักๆ คือศาสนาคริสต์ ศาสนาพุทธ แล้วก็ศาสนาอิสลามนะคะ ส่วนศาสนาประจำชาติไทยของเรานะคะ ก็คือศาสนาพุทธนั่นเอง แต่ละศาสนานะคะ ก็จะมีสถานที่สำคัญต่างๆนะคะ เช่น สถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่บำเพ็ญประโยชน์นะคะ ส่วนมัสยิดนะคะ คือสถานที่ของศาสนาอิสลาม ต่อมานะคะ ก็จะเป็นวัดนะคะ เป็นศาสนสถานที่ของศาสนาพุทธนะคะ คือวัด ส่วนศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เด็กๆคะวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้แต่ละศาสนากันเลยนะคะว่าแต่ละศาสนาของเรานะคะ จะมีการปฏิบัติไม่เหมือนกันนะคะ เด็กๆ การนำเอาหลักธรรมมาใช้ไม่เหมือนกัน แต่ทุกศาสนานะคะ สอนให้เราเป็นคนดี มีคุณธรรม และมีจริยธรรมนะคะ เราไปดู สถานที่แรกเลยนะคะ ก็คือ โบสถ์นะคะ เด็กๆ โบสถ์ก็คือของโบสถ์ของศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะมี พิธีการเรียกคุณครู หรือผู้ดูแลโบสถ์นะคะ ส่วนศาสนาคริสต์นี้นะคะ ก็จะมีพิธีกันใน ทำกันในโบสถ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน หรือการศึกษาพระธรรมนะคะ หรือการศึกษาคัมภีร์ ก็คือจะศึกษากันในโบสถ์นะคะ ส่วนใหญ่นะคะเด็กๆจะเป็นการศึกษาพระธรรมกันในโบสถ์นะคะ ทีนี้นะคะคุณครูผู้ดูแลโบสถ์ไม่ว่าจะเป็นบริเวณข้างนอกโบสถ์หรือข้างในโบสถ์นะคะ บริเวณทั้งหมดของโบสถ์นะคะ ผู้ดูแลก็คือบาทหลวงนะคะ บาทหลวงจะเป็นผู้ดูแลโบสถ์ หรือเรียกว่าคุณพ่อนะคะ ส่วนผู้ดูแลรองลงมาจากบาทหลวงนะคะ ก็จะเรียกว่ามิสสึนะคะ ส่วนผู้ดูแลรองลงมาจาก บาทหลวงมิสสึลงมาอีกนะคะ ก็จะคือ คุณครูผู้ชายนะคะที่ดูแลเราก็จะเรียกว่ามาสึนะคะ เป็นคุณครูผู้ชายที่ช่วยดูแลรองลงมาอีกนะคะ ศาสนาคริสต์นะคะจะรวมตัวกัน ในวันอาทิตย์นะคะ จะรวมตัวกันในโบสถ์ ส่วนใหญ่นะคะจะมารวมตัวกันทำศาสนา ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาของศาสนาคริสต์นะคะ ศาสนาคริสต์นะคะ ก็จะนับถือพระเยซู พระเยซูนะคะ สัญลักษณ์ก็คือไม้กางเขนนะคะเด็กๆ เราไปดูภายในโบสถ์กันเลยนะคะ ว่ามีพิธีกรรมต่างๆอย่างไร เราไปดูรูปภาพกันเลยนะคะ อย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ ว่าในโบสถ์ก็จะมีการ ทำพิธีกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน หรือพิธีกรรมทางศาสนานะคะ ต่อมาเราก็จะมาเป็นต่อมานะคะ ก็จะเป็นวัดนะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับวัดของเรา ในประเทศไทยนะคะ ศาสนาพุทธของเรานะคะ ก็จะเป็นวัดนะคะ วัดนะคะเป็นสถานที่ศึกษาพระธรรมบำเพ็ญประโยชน์นะคะ ก็คือจะ ศึกษาทางวัดนะคะ วัดนะคะเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมต่างๆของศาสนาพุทธนะคะ อาจจะมีวันสำคัญนะคะ ที่พระพุทธศาสนาสนิกชนนะคะ ก็คือบุคคลทั่วไปนะคะ ไปทำบุญกันนะคะคุณครูก็จะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆฟังนะคะ ก็จะมี วันออกพรรษา วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา วันอาสาฬหบูชา และวันวิสาขบูชานะคะ วันสำคัญเหล่านี้นะคะ เด็กๆ พุทธศาสนิกชนหรือว่าบุคคลทั่วไปนะคะ ก็จะเริ่ม รวมตัวกันมาทำบุญ ส่วนผู้ที่อยู่ในวัดนะคะ ก็จะมีพระและพระสงฆ์นะคะ พระหรือพระสงฆ์นะคะที่ อยู่ในวัดนะคะ ก็จะห่มจีวรเป็นสีส้มนะคะ ส่วนผู้ที่ศึกษาพระธรรมหรือนักบวชนะคะ ที่มีอายุน้อยนะคะ เด็กๆ ก็จะเรียกว่าสามเณรนะคะ ต่อมา ส่วนนักบวชนะคะที่เป็นผู้หญิงนะคะ เรียกว่าแม่ชี เข้าไปศึกษาธรรมะอยู่ในวัดนะคะ ส่วนพระนี่นะคะ หรือว่าพระสงฆ์นะคะ จะเป็นผู้เผยแพร่ ศาสนาให้ผู้อื่นรับทราบและ มีการฟังธรรมะนะคะ ให้รู้ซึ้ง ถึงพระพุทธศาสนาของเรานะคะ เพื่อกล่อมเกลาจิตใจให้ศาสนาพุทธทุกคนนะคะ เป็นคนดี อยู่ในศีลธรรม ศาสนาพุทธนะคะ เด็กๆก็ ผู้ที่เป็นพระสงฆ์หรือสามเณรนะคะ ก็จะออกมาบิณฑบาตตอนเช้านะคะ ในช่วงเช้า เพื่อที่พุทธศาสนิกชนนะคะ ที่นับถือศาสนาพุทธ อาจไม่มีเวลาไปวัดหรือไปทำบุญที่วัดนะคะ เราก็สามารถทำบุญตักบาตรตอนเช้าได้เลย นี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในวัดนะคะ ในวันที่เราไปทำบุญหรือว่า วันสำคัญต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันขึ้นปีใหม่ วันสงกรานต์ หรือว่าเป็นอันนี้นะคะจะเป็นสวดมนต์ข้ามปี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ก็จะเป็นเวียนเทียน ไม่ว่าจะเป็นวันเข้าพรรษา หรือวันมาฆบูชา เราก็จะมาทำบุญตักบาตรกันที่วัดนะคะ ต่อมานะคะ มัสยิดนะคะ เป็นศาสนาของอิสลามนะคะ ศาสนาของอิสลามนะคะ ก็จะมีสถานที่ทำพิธีกรรมต่างๆ ก็คือมัสยิดนะคะ มัสยิดนะคะ เป็นสถานที่ทำพิธี เป็นสถานที่ละหมาด เป็นสถานที่ทำบุญอีกด้วยนะคะ ศาสนาอิสลามนะคะ จะมีวันทำบุญใหญ่ๆสองวันคือ วันละหมาดและวันออกบวชของศาสนาอิสลามนะคะ หรือวันถือศีลอดนั่นเอง ต่อมานะคะ ศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะมีสถานที่ที่ไปทำบุญกันอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ก็คือประเทศซาอุดิอาระเบียนะคะ ซึ่งเขาเรียกกันว่าที่นั่นเป็นบ้านของพระเจ้านะคะ ที่สามารถไปทำบุญหรือบำเพ็ญประโยชน์ในสถานที่ได้นะคะ ก็คือมัสยิด ต่อมานะคะ เด็กๆคุณครูจะทบทวนนะคะว่าสามอย่างที่คุณครูพูดถึงนะคะ มีอะไรบ้าง เราไปทบทวนกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ ศาสนาพุทธนะคะ ก็จะมีสถานที่ทำบุญคือวัด ศาสนาคริสต์นะคะ จะมีสถานที่ทำบุญหรือบำเพ็ญทางพระพุทธศาสนานะคะ ก็คือโบสถ์ ส่วนศาสนาอิสลามนะคะ ก็จะเป็นมัสยิด เป็นสถานที่ที่ใช้ทำพิธีกรรมต่างๆมากมายนะคะ เนื้อหาของเราวันนี้นะคะ เราก็จะไปดูภายในมัสยิดนะคะ เป็นบรรยากาศนะคะ เป็นการทำพิธีกรรมต่างๆนะคะ เนื้อหาของเราวันนี้ก็จบลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปนี้นะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเอาแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ หน้าที่ยี่สิบหกนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะ พาน้องก้องไปทำบุญที่วัด ตามเส้นทางพยัญชนะตัวออ่างนะคะ แล้วฝึกเขียนพยัญชนะตัวออ่างตามรอยปะนะคะ เราลงมาลงมือทำกันเลยค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ เรามาดูหน้าถัดมากันเลยนะคะ คือหน้าที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นเลือกภาพคนที่จะยืนในลำดับถัดไป นะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าภาพช่องแรกนะคะ เป็นภาพของอะไร ภาพแรกนะคะ เป็นผู้ชายใส่ชุดสีดำและผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ต่อมาเป็นผู้ชายใส่ชุดสีดำและผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ต่อมาเป็นผู้ชายใส่ชุดสีดำนะคะ แล้วก็ผู้หญิงใส่ชุดสีขาว ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นผู้ชายใส่ชุดสีดำ และช่องว่างที่หายไปนะคะ จะเป็นภาพของใครนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่า ต่อจากผู้ชายใส่ชุดสีดำเป็นรูปใครที่หายไปนะคะ เป็นรูปของผู้หญิงนะคะที่ใส่ชุดสีขาว เราก็โยงไปเลยค่ะ ช่องที่สองนะคะ ถัดลงมาเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ต่อมาก็เป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง ผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะคะ ภาพนี้นะคะคือภาพของผู้ชายถัดมา และภาพที่หายไป เป็นภาพของใครนะคะ เด็กๆทราบกันไหมคะ เก่งมากค่ะ เป็นภาพของผู้หญิงนะคะ เราก็โยงไปหาผู้หญิง เรามาดูภาพถัดมานะคะ เป็นช่องที่สาม ช่องสุดท้ายนะคะ รูปของพระแล้วก็สามเณรนะคะ พระแล้วก็เณร พระแล้วก็เณร แล้วก็พระ ช่องที่หายไป เป็นรูปภาพของใครนะคะ เด็กๆทราบกันไหมคะ เป็นรูปของเณรนะคะ แล้วก็โยงเส้นไปหารูปของเณรนะคะ เด็กๆ อ่าแบบฝึกหัดเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อมาเราจะมาดูการบ้านกันเลยนะคะ การบ้านนะคะของเราอยู่ที่หน้า เก้าสิบสอง ให้เด็กๆนะคะ เขียนตัวเลขตามรอยปะ เพื่อเรียงลำดับคนที่กำลังเดินไปมัสยิดนะคะ แล้วเขียนจำนวนคนทั้งหมดลงในช่องสี่เหลี่ยม ตามรอยปะนะคะ ให้เด็กๆเขียนภาพตามรอยปะที่อยู่ในช่องสี่เหลี่ยมบนหัวเด็กๆนะคะนี่ ที่กำลังเดินเข้ามัสยิดนะคะ ให้สวยงาม อันนี้คุณครูให้เด็กๆไปทำที่บ้านนะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะ เด็กๆ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ที่คุณครูบอกนะคะ สวัสดีค่ะ